เออรถบัสแล้วนี่บักออม เกือบ เอาเอา เอานั้นมอบไปเลยจับมอบไปก่อน โอ้ เหลือเท่าไหร่
นี่ครับ
แล้ววิ่งทำไม
ยันแล้วกันเป็น
ลุกยืนดิ อ่ามุดอยู่ทางนี้แหละ
เงินเนี่ยครับ
กูบอกกันเพื่อแล้ว เจอกันอย่างนี้แล้วเนี่ย มันคุยได้
ญาติ
เดี๋ยวก่อน
มึงจานหาง
เยี่ยมมึงนี่
เป็นด้วยครับ
มาเนี่ย
มึงก็อยู่เงินพร้อม
นี่ครับ
มึงก็อยู่เงิน
เดี๋ยววิ่งกลับทางเก่าดิ
มาชื่อสูงนี่ครับ
เดินไปทางนู้นเดี๋ยวค่อยๆเดินมานี่ เดินอ้อมไปคก
นี่ครับไม่ใช่มาซื้อสูงนี่พี่
ถือกับใคร
ซื้อที่บ้านนะครับ
เอา
คือกูเห็นเอง
นะครับ
อืม
ซื้อครับ
กูเห็นเองวะ
ถ้าเห็นเองกูจับเลย
นี่ครับ
ฮะ
นี่ครับผมมาซื้อ
เห็นไหม
เตือนครับ
ถ้าเห็นเองมึงเก็บบอกแค่นั้นนะ โอเคป่ะ